นี่ค่ะ ลักษณะตัวกุ้งก้ามแดงนะพี่น้อง ลักษณะมันเป็นจั่งซี้ล่ะ <laughs> สิเอาให้เบิ่งจั่งใด <laughs> สิเอาให้เบิ่งจั่งใดล่ะบัดนี้ นี่ล่ะ เพราะว่ายายเจ้ยเลี้ยงอยู่ในบ่อเดียวกัน พ่อแม่ลูกอยู่ในบ่อเดียวกัน ก็ว่าสิแยกบ่ออยู่พี่น้อง ถ้าเฮาอันนั้นก็สมควรแยกบ่อละ มันใหญ่ เลี้ยงใส่กุ้ง เลี้ยงใส่อันโอ่งแดงนี่ก็ได้ เห็นบ่ มีแต่กุ้งก้ามแดงเบิดเด้อนี่ เออ โอ้ย เจ็บอยู่ดิ นี่ล่ะ เห็นบ่ เลี้ยงกุ้งก้ามแดงควรมีผ้าสแลมทิ่มให้มันอาศัย เพราะว่ากุ้งน้อยอยู่นี่ พ่อแม่พันธุ์มันก็บ่หลายปานใด แต่มันออลุหลายพี่น้อง มันออลุ มันออลุหลาย ออลุท่อเดียวกันสม่ำเสมอ ไปเลี้ยงใส่บ่อปูนดีบ่ ยายเจ้ย ดีอยู่บ่อปูนนี่ มันบ่คือบ่อพิเจบอร์ด ถ้าผู้ใดบ่มีเงินลงทุนก็ใส่บ่อพิเจบอร์ด แต่ว่าถ้าผู้ใดมีเงินลงทุนเนี่ยก็ใส่บ่อปูนนะพี่น้อง บ่อปูนคันเฮาเซาเลี้ยงกุ้งนี่ เฮาบ่ได้มาลำไรนำมันเด้กุ้งน่ะ เฮาเฮ็ดจั่งใด เฮาก็ปล่อยให้หัวอาหารมื้อละเทื่อ คันเฮาบ่อยู่ เฮาไปธุระปะปัง อันนี้ก็ถิ่มไว้นี้ เดือนหนึ่งเฮาบ่ให้อาหารน้องก็บ่ตุยเป็นหยัง น้องมีผักมีนางกินอยู่ กินไปตามประสาของเพิ่นนั่นล่ะ ลูกกุ้งก้ามแดงค่ะ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อยายเจ้ยได้เด้อจ้ะ นี่ 0821952986 0821952986 ยายเจ้ย อยู่บ้านเม็ก หนองหาน อุดรธานี แต่ว่าให้ยายเจ้ยส่ง ยายเจ้ยบ่กล้าส่งพี่น้อง ย้านน้องตุย เพราะว่าแถวบึงกาฬยายเจ้ยก็ไปส่งเองคันเอาหลาย แต่ว่าแถวหนองคายแถวหยังนี่ บางเทื่อก็เขาให้ส่ง ยายเจ้ยก็บ่กล้าไปส่งหั้นนะพี่น้อง ให้มาเอาเอง เพราะว่าเตรียมบ่อเตรียมหยังแล้วก็มาเอาเอง แต่ว่ามีไอ้ FC เพิ่นว่ายายเจ้ย ผมสิเลี้ยงใส่โอ่งแดงได้บ่ ได้อยู่ แต่ว่ามันทำเงินบ่ได้หลายหั้นนะ ถ้าเฮาเลี้ยงใส่โอ่งแดง เลี้ยงเป็นพ่อแม่พันธุ์ เลี้ยงได้ลูกได้เต้าไปเรื่อยๆ นั่นแม่นอยู่ เห็นเด้ เลี้ยงใส่โอ่งแดงสิก็ได้ แต่ว่าคันเฮาสิเลี้ยงให้มันเป็นเงินเป็นหยังนะ มันบ่เหมาะที่จะเลี้ยงใส่โอ่งแดงหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าหยัง มันต้องเหมาะเลี้ยงใส่สระใหญ่ๆ หรือเลี้ยงใส่บ่อปูน คือจั่งยายเจ้ยนี่ก็ได้ เลี้ยงใส่เลย มันจะเป็นเงินให้กับโตเฮาหั้นนะพี่น้อง เห็นบ่ คลิปวิดีโอนี้กะอันเบิ่งหาเธอผู้ใดสนใจเนาะพี่น้องเนาะ อึบ นี่ล่ะเพิ่นก็กินนี่ล่ะ กินรากผักนี่ล่ะ เห็นบ่ เพิ่นก็กินรากกินจอกกินแหนกินของเพิ่นไปนี่ล่ะ ตามประสาเพิ่นนั่นล่ะ กินของเพิ่นไป เฮาบ่ได้ขาดดอก ก็กุ้งก้ามแดง พี่น้องเลี้ยงกุ้งก้ามแดงใส่โอ่งแดง โอ่งแดงนี่เฮาสามารถตัดครึ่งหนึ่งได้ หาพี่น้องมาหงายซะ แล้วเฮาเฮ็ดจั่งใด ทางใต้กะลาดปูน แล้วก็เจาะท่อ เอาท่อมาใส่ท่อ อยากแนะนำให้ท่อ 2 นิ้วพุ้นเด้อพี่น้อง หรือนิ้วหนึ่งมันยังอันนั้น ของเจ๊เจ๊มันสี่หุ่นหนึ่งมันบ่ท้า บ่ท้า บ่ปานใดหั้นนะ เดี๋ยวเจ๊สิสวนกุ้งก้ามแดงให้พี่น้องเบิ่ง ยายเจ้ยสิสวนกุ้งก้ามแดงให้พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ล่ะยายเจ้ยเลี้ยงไว้นี่ล่ะ เลี้ยงแล้วก็ให้มันอ้อแม่แผ่ลูกเองเด้อ ยายเจ้ยบ่ได้ไปลำไรนำมันหั้นนะพี่น้อง ลักษณะตัวกุ้งสิเป็นจั่งใดสิเอาให้เบิ่งซั่นเด้ ยายเจ้ยอยากแนะนำว่าถ้าเฮามีทุนมีฮอนแน่ให้เลี้ยงกุ้งก้ามแดงใส่บ่อปูนเด้อพี่น้อง ถ้าเฮาบ่มีทุนก็เลี้ยงใส่บ่อฟิวเจอร์บอร์ด คือยายเจ้ยพาไปเบิ่งก่อนก็ได้ หรือเลี้ยงใส่โอ่งแดงคือยายเจ้ยพาเบิ่งนั่นล่ะ พาเฮ็ดนั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ยายเจ้ยเลี้ยงใส่ไส อันนี้ยายเจ้ยเลี้ยงใส่บ่อปูน พามาเบิ่งเฮ็ดหยัง ยายเจ้ยพามาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทาง ให้พี่น้องว่าผู้ใดสนใจอยากมีรายได้เสริมเลี้ยงไป บ่ต้องคิดว่าสิไปขายไสก่อนเด้อพี่น้อง คิดว่าเลี้ยงไว้ท่าอยู่ท่ากินก่อน เป็นหยังคือเลี้ยงผักตบไว้หลายแท้ยายเจ้ย ยายเจ้ยเลี้ยงไว้เพราะว่ายายเจ้ยสิเอาไปลงสาบ่อดินนะแม่พี่น้อง ผักตบนี่ เพราะว่าเป็นหยัง มันเลี้ยงอยู่ในสาบ่ได้ มันกินเบิด มันกิน มันบ่ทัน มันคราวเดียวมันก็กินเบิดนะพี่น้อง จอกแหนหางกระรอกนี่ ยายเจ้ยสิเลี้ยงใส่บ่อกุ้งเด้นี่ เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่นี่ คือบ่อกุ้งฝอยยายเจ้ยเด้นี่ เป็นหยังยายเจ้ยคือเลี้ยงใส่นี่ มันเลี้ยงใส่บ่อกุ้งก้ามแดงบ่ได้พี่น้อง เอาไว้ ยายเจ้ยสิเอาไปไส ยายเจ้ยสิเอามาให้กุ้งฝอย บ่อกุ้งก้ามแดงนี่ตัวนี้ เลี้ยงแหนหางกระรอกไว้ในบ่อกุ้งฝอย แต่ว่าเอามาให้กุ้งก้ามแดงกิน เป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซั้นยายเจ้ย เฮ็ดจั่งซี้เพราะว่าถ้าเลี้ยงใส่บ่อกุ้ง อันนี้คือบ่อกุ้งก้ามแดง ถ้าเลี้ยงใส่บ่อกุ้งก้ามแดงมันจะบ่ยั่ง มันจะบ่ใหญ่ เพราะว่ากุ้งก้ามแดงจะกินเบิด อันนี้คือบ่อกุ้งฝอยยายเจ้ย เลี้ยงได้บ่อกุ้งฝอย เลี้ยงแหนหางกระรอกใส่บ่อกุ้งฝอยได้ เพราะว่าเป็นหยัง เฮาเอาไว้ให้กุ้งก้ามแดงกินยามใดก็ได้หั้นนะพี่น้อง ดีของเพิ่นก็ปลูกผักกันจองไว้ ได้กินได้เก็บพี่น้อง ข้อดีของเพิ่นก็ได้ เฮาบ่ต้องไปเก็บไกล เก็บอยู่ใกล้ๆเฮือนเฮานี่ล่ะ ผักกันจองหั้นน่ะ เห็นบ่ เบิ่งไว้หาเธอว่า โอ้ ลองเฮ็ดคือยายเจ้ยเบิ่งก่อนนะ มันคือเป็นสีดีๆ วะ หาเธอว่าหั้นนะ เฮ็ดได้พี่น้อง เฮ็ดได้ อันนี้ยายเจ้ยเลี้ยงใส่บ่อปูน แต่ว่ามันก็ได้ใช้ทุนใช้ฮอนพี่น้อง คันเฮาบ่อยากเลี้ยงใส่บ่อปูนก็บ่เป็นหยัง เลี้ยงใส่ฟิวเจอร์บอร์ด เลี้ยงใส่โอ่งอำแดงที่เฮาบ่ใช้แล้ว มาตัดเป็นครึ่งหนึ่ง คือยายเจ้ยพาไปเบิ่งนั่นล่ะ ยายเจ้ยเอาน้ำมูลกุ้งหดดอก อันนี้ผักหอมเปรย์ ผักอันนี้ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งไว้เพื่อความสุขทางใจที่ซื่อดอกพี่น้องเอ้ย ยายเจ้ยก็ชวนชมก็คือ เพราะเป็นหยังคือยายเจ้ยคือเอาบล็อกฮอง เอาบล็อกฮอง เพราะว่ายายเจ้ยสิให้ไอ้กุ้งก้ามแดงมันเวลามันไข่มันหยังมันไปลี้อยู่ในบล็อกหั่นล่ะ มันจะกกไข่อยู่หั่น เวลานั้นมันก็ลงเดินพี่น้อง อันนี้ตั้งฉ่ายพี่น้อง ซื้อมากอนึงก็กินบ่หมด เอาใบตะใบมันไปอันนั้นแล้วก็หดปุไว้นี่ล่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปให้เด้อจ้าเด้อ นี่คือกุ้งก้ามแดง เป็นหยังยายเจ้ยเลี้ยงใส่บ่อไอ้ฟิวเจอร์บอร์ดนี่ล่ะ อันนี้คือตัวผู้เด้อ เห็นบ่พี่น้อง นี่คือตัวผู้ มาเป่งน้ำในบ่อกุ้งก้ามแดง มื้อนี้ก็เลยเอากุ้งก้ามแดงให้หมู่เบิ่ง โตมันส่ำใดพี่น้อง โตขนาดนี้ ขนาดพ่อแม่พันธุ์ 6-7 นิ้วนั่นล่ะ อยากปลดระวางแล้วพี่น้อง จักหน่อยเพิ่นก็จะลอกคราบแล้ว เป็นเห็นจังใดคือว่าจะลอกคราบ เห็นบ่ คอเพิ่นจะขาวๆ นี่ ลอกคราบแล้วเพิ่นก็จะโตใหญ่กว่าเก่า จะผลัดเซลล์ ผลัดอันโตใหม่ นี่กล้ามเพิ่นดำมึกเข้าแล้วจะลอกคราบแล้วนี่ ยายเจ้ยซื้ออันนี้มาเลี้ยง เขาบอกว่าบัวหลายสีพี่น้อง แต่ว่าหมากมันคือหมากกระจับ เคยเห็นบ่ นี่เห็นบ่ เจ๊ว่ามันหมากกระจับคักๆ แล้วนี่ อันนี้แหน จอกแหน เลี้ยงไว้เฮ็ดหยัง เลี้ยงไว้ให้กุ้งก้ามแดงพี่น้อง เลี้ยงจอกเลี้ยงแหนไว้ให้กุ้งก้ามแดง ที่เหลือ เอามาให้กุ้งก้ามแดงพี่น้อง เอาผักมาให้กุ้งก้ามแดงนี่ เฮาเลี้ยงไว้หน้าบ้าน ถ้าเลี้ยงไว้ในบ่อกุ้งก้ามแดงมันจะบ่ยั่ง กุ้งก้ามแดงจะกินเบิด ต้องเลี้ยงไว้เฉพาะไผเฉพาะมัน แล้วจั่งเอามาให้ คอยเบิ่งกันไปเด้อพี่น้อง ต่อไปมันสิเป็นสีใดต่อสีใดแน่ ซื้อมาต้นละ 30 บาทว่าซั่น มาลองกันเบิ่ง เจ๊เจ้ยสิเอากุ้งมาปล่อยนี่ล่ะ กุ้งก้ามแดง